สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับผมมาเอางัวไปเลี้ยงครับพี่น้องมาที่คอกของน้องบอมครับพี่น้องนะครับวุฒิชัยฟาร์มมื้อนี้นะครับสำหรับ เอฟ ซี ผู้หาแม่ลูกด้วยครับพี่น้องมื้อนี้น้องบอมมีแม่ลูกทั้งเบิดประมาณสี่คู่หาคู่ครับพี่น้องให้พี่น้องได้รับชมน้ำกันนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มงัวดีราคาเกษตรกรนะครับผู้อยากเลี้ยงงัวจับต้องได้แน่นอนสำหรับคอกนี้ฟาร์มนี้นะครับมาหมองนี้จบเลยสำหรับผู้นะครับหาแม่ลูกนะครับในราคาที่จับต้องได้เป็นงัวเลี้ยงครับพี่น้องน้ำผงน้ำทาเลี้ยงได้นะครับผมได้ทักทายน้องบอมเพิ่นจักหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้องบอมวุฒิชัยฟาร์มครับ
ครับผม
ครับอยู่บ้านหนองเจริญครับตำบลแวงนางอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ
ต้นคลิปฝากเบอร์โทรไว้จักหน่อยนะครับผม
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
สามหนึ่งเก้า
สามหนึ่งเก้า
ห้าสี่สองศูนย์ครับ
ห้าสี่สองศูนย์เบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเนาะ
เบอร์ไลน์เบอร์นี้ครับ
อ่าเฟซบุ๊กกับวุฒิชัยวักฟาร์มนะครับพี่น้องนะครับเอาคู่ใดก่อนเนาะครับบอม
ครับ เอาคู่แม่น้อยเนี่ยครับ
เอานะครับแม่ลูกนะครับผมลูกน้อยๆอยู่ครับพี่น้องนะครับกับลูกสาวเพิ่นนะครับผมลูกสาวเป็นลูกหลอดที่ลูกโค้มโตครับ
ตัวนี้เป็นลูกหลอดครับ
อ่านะครับลูกสาวพอได้ครับนี่
ลูกกาเลตครับ
กาเลตเข้มหกแปดเนาะเด็กจักเดือนแล้วครับลูกนี่
ครับ ลูกประมาณสามเดือนครับ
ประมาณสามเดือนครับพี่น้องนะครับมีใบมีหลอดให้ครบด้วยครับพี่น้องลูกกาเลตเข้มหกแปดนะครับผม เกิดเดือนธันวาเนาะอ่าเกิดเดือนธันวานะครับจะเข้าสามเดือนครับพี่น้องนะครับผมจะเข้าสามเดือนลูกหกแปดครับพี่น้องนะครับเอาใบหลอดครบนะครับสำหรับผู้หาแม่ลูกไปเลี้ยงนะครับพี่น้องนะครับ
แม่สดดีอยู่ครับ
เอานะครับตัวนี้ เป็นคู่แม่ลูกนะครับลูกแรกคือลูกสองครับ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกนะครับพี่น้องนะครับเอาตัวนี้เป็นแม่ลูกแรกนะครับแม่สูงร้อยสามสิบหอดวะครับ
ฮอดครับร้อยสามสิบห้าครับ
อ่าประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าได้ครับพี่น้องนะครับ เอาคู่แรกเปิดแบงค์เมียงน้องเข้าเปิดร้านไปไหนครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับ
สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทครับพี่น้องแม่ลูกตัวเมียนะครับผมกับแม่เพิ่นตัวนี้นะครับ เอานะครับไปหาแม่ลูกตัวเมีย ไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับผมตัวลูกกับต่อยอดไปได้นะครับนี่เป็นสาวตัวแม่กับผสมพอดีราคานี่ต่อรองได้อีกหลายด้วยครับพี่น้องนะครับคอกงัวหนองบอมนะครับคู่ที่สองคู่ไหนครับ
ครับ นี่ครับแม่ลูกแม่ลูกตามครับนี่จักแม่ลูกแท้บ่แท้นี่
คู่นี้ก็เป็นแม่ลูกเนาะ
ครับตีเป็นแม่ลูกครับแต่ว่าจักแท้บ่แท้บันผู้อื่นไม่ให้เขาใกล้ให้เขาใกล้ตัวเดียว
นะครับผม เอานะครับผมอันนี้เป็นคู่แม่ลูกครับพี่น้อง นะครับผมลูกตัวเมียนะครับ
ครับ
แม่ก็เป็นไทยบรามันครับพี่น้องลูกเพิ่นตัวแม่แดงกับลูกอายุประมาณสี่เดือนโดยประมาณ
ครับ
นะครับแม่ทับอีกไปครับ
ย่างครับ
บ้านได้ทับนะครับผมอันนี้ตัวลูกนะครับพี่น้องนะครับผม เอาคู่แม่ลูกคู่ที่สองครับพี่น้องแม่สูงร้อย
ร้อยสามสิบครับตัวนี้
ร้อยสามสิบบวกนะครับผมอ่าร้อยประมาณร้อยสามสิบนะครับเปิดไว้หลายไปไหนนอครับ
ครับ สามหมื่นเจ็ดพันครับ
สามหมื่นกับอีกเจ็ดพันบาทครับพี่น้องนะกับสาวหน่อยอยู่ประมาณ อ่า สี่เดือนครับพี่น้องอายุโดยประมาณ
ครับตัว ตัวละหมื่นกว่าบาทครับ
นะครับผมต่อรองได้นะครับแม่ก็เป็นงวดไทยบรามันนี่ละพี่น้อง นะครับ นะครับไทยบรามันคู่นี้สำหรับผู้สนใจได้พี่น้องหาแม่ลูกไปเลี้ยงนะครับผมกับอีกหนึ่งคู่ แม่ลูกนะครับผมเอาคู่ต่อไป
เอาคู่พี่ครับคู่ไล่ครับ
เอานะครับผมเอาคู่
นี่ครับแม่ไล่
แม่แฟนซีเนาะแต่ว่าให้ลูกสีแดงดีด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวครับเดี๋ยวไรทีมงานเพิ่นไรลูกเขามาหา
ครับ
แม่จักหน่อยนะครับผม เอาแม่ก็มีเหลือบไล่ครับพี่น้องเอาเหลือบไล่แต่ว่าโครงสร้างดีแม่นี่มีร้อยสี่สิบบวกครับพี่น้องนะครับส่วนสูง กับลูกสาวเพิ่น ลูกตัวที่ไหนครับน้องบอม
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองเนาะนะครับลูกตัวที่สองนะครับลูกประมาณจักเดือนครับ
ลูกประมาณสี่ถึงห้าเดือนครับ
อ่าสี่ถึงห้าเดือนนี่แหละพี่น้องนะครับ
มูหลายครับยางวนเลย
เอานะครับเอาอะไรเข้ามาครับผมทีมงานลูกสาวเป็นลูกลิโก้นะครับพี่น้องนะครับผมลิโก้ของ หมอปักฟาร์มนะครับผมเป็นสายแคปชั่นเล็กๆครับพี่น้องนะครับแคปชั่นเล็กๆเกิด อ่านะครับพ่อย่อหกหาครับพี่น้องนะครับผมกะ อ่าสี่เดือนกว่าห้าเดือนนะครับโดยประมาณ เอาลูกที่แรกบ่ครับ
ลูกสองครับ
อ่าลูกที่สองนะครับเนาะ เอานะครับผม
หูหูครับจับใบได้ครับ
ครับพี่น้องนะครับ จับไปได้ครับพี่น้องแม่ลูกคู่นี้ก็ถือว่าโครงสร้างดีนะครับผมเอาเปิดไปหลายปันไดครับคู่นี้
ตัวนี้เปิดไว้ที่ห้าหมื่นสามพันครับ
ห้าหมื่นสามคู่แม่ลูกครับพี่น้องนะครับ เอาห้าสิบสามต่อรองได้ด้วยครับพี่น้องสำหรับผู้หา
ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับแม่มัน
คู่แม่ลูก แม่วัดได้แล้วสี่ห้าบวกเนาะ
ครับ
โดยประมาณนะครับพี่น้อง สี่สิบห้าบวกนะครับอันนี้ลูกกินนมอยู่พี่น้องนะครับ เอาวนเข้ามากินนมแม่นะครับผม อันนี้ก็ตำนี้มีหม่องไหนบ้างครับคู่นี้
มีแต่ห้อยเสือกกับห้อยเป็นลำปีตุ้มหนึ่งมั้งครับตัวแม่มัน
อ่านะครับห้อยเชือกนี่อยู่ขาเนาะ
ยกขาครับน้อยหนึ่งครับ
อ่านะครับผมนี่ครับอยู่ไทยห้อยเชือกพันขาก็คือยังเป็นอ่าแผลเป็นซื่อๆครับพี่น้องบางอื่นไม่มีปัญหาตัวลูกก็
ครับ ลำปีกับมีอยู่ข้างขวาเนี่ยครับตุ้มเดียว
มีแผลเคยเป็นลำปีตุ้มเดียว
ครับ
นะครับ ก็น่าจะหายแล้วพี่น้องนะครับบ้านเฮาเอิ้นเป็นแผลเป็นนะครับที่เบื้องเนี่ยคือเป็นสิวนั่นแหละพี่น้องนะครับแผลสิวต่อไป
แผลเป็นครับ เป็น
คู่ที่
แม่ลูกแม่ท้องครับ
สี่เนาะ เอานะครับซื้อสองได้สามครับพี่น้องนะครับผม
ครับอันนี้ท้องกับหงแดงครับ
เอาแม่ท้องกับหงแดงประกันท้องให้ครับพี่น้อง
ประกันท้องครับตรวจท้องแล้วครับ
นะครับเอาหงแดงเอ็กซเรย์แปดสองห้าได้พี่น้องสายบรรทุกกับเอ็กซเรย์แปดสองห้า นะครับผสมเดือนกุมภาหกหกครับพี่น้อง นะครับลูกที่ใดครับผมอยู่น้ำแม่นี่
ลูกตัวที่สามครับ
สามเนาะสี่ค่าทองเนาะ
สี่ค่าทองครับ
สี่ค่าทองแม่ร้อยห้าสิบหอดบ่
ถึงครับร้อยวัดได้ร้อยห้าสิบสามครับแต่ว่าประกันได้ร้อยห้าสิบครับ
ร้อย อ่าร้อยห้าสิบบวกเนาะอ่าลูกเพิ่นก็อยู่ประมาณห้าเดือน
ครับ
นะครับผมห้าเดือนหกเดือนแม่ประกันท้องให้
ครับ
ผสมเดือนกุมภานะครับเข่าสองเดือนตรวจท้องเรียบร้อย
ตรวจแล้วครับแม่มีน้ำติงน้อยหนึ่งครับ
อ่า อ่าน้องบอมมี่เครื่องอัลตราซาวด์ด้วยครับพี่น้องเพิ่นประกันให้ไผมักแบบซื้อสองได้สาม
ครับ ตรวจอีกหน้าคอกเลยครับ
นะครับผมตำนี้แม่มีอ่าติงหนึ่งซ้ำอ่าในบักขามครับพี่น้องซ้ำเม็ดบักขามนะครับผมเม็ดมะขามนะครับ
นมติงน้อยหนึ่งครับ
เอาหลายไปไหนครับผมซื้อสองได้สาม
ห้า ห้าหมื่นสามพันครับ
ห้าหมื่นสามพันแม่เป็นงัวขาวเครื่องอมดำแดงนะพี่น้องนะครับตัวลูกก็ออกสี นวลนวลนะครับผม กับเครื่องอมน้ำแดงคือกับแม่เลยครับพี่น้องนะครับแต่สิ่งสำคัญคือสุดคุ้มห้าหมื่นกว่าบาทแม่ร้อยห้าสิบนะครับ
ต่อรองได้อีกนะครับ
ซื้อสองได้สามต่อรองได้อีกครับพี่น้องนะครับลูกเป็นอ่านะครับผมลูกตัวลูกสาวนี่เป็นลูกหลอดทั้งลูกโค้มโต
โบลูคือกันครับน่าจะค้มโตแล้วบ่มีใบบ่มีหลอดแม่ครับประวัติมา
อันนี้ผมมีประวัติเนาะ แต่ว่าอยู่ในท้องนี่เจ้าหงแดงพันธุกรรมเอ็กซเรย์แปดสองหาตรวจท้องเศร้าเรียบร้อยครับพี่น้อง
ครับประกันท้องครับ
นะครับผมประกันท้องนะครับเอาตัวต่อไปนะครับ
นะครับแม่ลูกวัวไทยครับ
อ่าแม่ลูกอันนี้ก็เป็นงัวไทยนะครับผมไทยน้อยเฮ้านี่แหละพี่น้องเป็นลูกตัวเมียนะครับผมได้ฮอดเดือนไหมครับลูก
ครับ บ่ทันได้ถึงเดือนครับ
บ่ได้ถึงเดือนเนาะ
ครับ
นะครับผม
ยี่สิบกว่าวันครับ
ลูกแรกคือลูกสอง
ลูกแรกครับ
ลูกแรกนะครับพี่น้องนะครับงัวไทยลูกแรกแม่กะร้อย
ตัวนี้ตัวนี้มีพออยู่ครับตัวนี้ล็อกกี้ครับ
อ่าเป็นลูกของเจ้าล็อกกี้นะครับผมเอาเจ้าล็อกกี้ ของโชคนิรมิตฟาร์มด้วยครับพี่น้องเกิดเดือนต้นเดือนมีนานะครับผมกับเขายี่สิบมือนะครับผมอ่ายี่สิบ อ่าประมาณยี่สิบกว่ามือครับพี่น้องนะครับลูกเพิ่นหลายเป็นได้ครับเปิดไว้คู่นี้
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นเจ็ดพันกับอีกห้าร้อยบาทด้วยพี่น้องนะครับผมแม่กับ
แม่สูงร้อยสามสิบห้าได้ครับ
อ่าแม่กับโบดดีครับพี่น้องนะครับผมเอาย้ำราคาอีกรอบนึงนะครับ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับพี่น้องเงินสองหมื่นกว่าบาทได้แม่ลูกตัวเมียงามๆพร้อมครับพี่น้องคู่นี้ใครสนใจก็ทักมาเลยนะครับโทรมาหาอ่านะครับน้องบอมได้เบอร์โทรผมขึ้นให้ใต้คลิปนะครับงบบ่หลายสองหมื่นกว่าบาทอยากได้งัวไปเลี้ยงที่สำคัญได้แม่ลูกเดี๋ยวได้ลูกตัวเมียพร้อมพี่น้องนะครับสุดคุ้มนะครับแม่สดลูกสวยลูกแรกสำหรับผู้เล่นงัวไทยนะครับผมเอาตัวต่อไปนะครับผม
แม่ท้องครับ
อันนี้เป็นแม่ท้องประกันท้องให้
ครับ
จักเดือนนะครับแม่ท้อง
เข้าสองเดือนแน่ๆนะครับ
อ่าประมาณสองเดือนนิดๆเนาะครับเนาะโค้มโตหรือหลอด
ครับตรวจท้องแล้วครับ หลอดครับสติงเลย์ครับ
เอานะครับผมทับสติงเล่สองศูนย์หนึ่งไว้ด้วยครับพี่น้อง
ตรวจท้องผ่านนะครับ
เอานะครับผสม มือผสมก็คืออ่านะครับมกราหกหกครับพี่น้องอ่าประกันท้องให้กันได้เรียบร้อยเป็นสาวท้องแรกเนาะ
ครับท้องแรกครับ
นะครับร้อยสามสิบห้าบวกส่วนสูง
ครับร้อยสามสิบห้าบวกครับวัดได้ร้อยสามสิบเจ็ด
เอานะครับเป็นลูกผสม บรามันหูสั่นครับพี่น้องนะครับเบิ้งผัวหาง
นึ่งดีครับน้ำไตดี
ลามลึกดีนะครับผม เอาเบิ้งน้ำไตก็ดีครับพี่น้องนะครับตำนี้ผมมีจังมองเนาะ
บ่มีตำหนิครับ
เอาเปิดไปหลายมาได้ครับสำหรับผู้หาแม่ท้องไปเลี้ยงแบ่งพี่แบ่งน้องเข้าไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์
ปกติเปิดสามหมื่นเก้าครับ
ครับผม
แต่ว่าอันนี้คลิปนี้เปิดไปสามหมื่นเจ็ดนะครับลดอีก
อ่าเปิดสามสิบเจ็ดเนาะครับเนาะนะครับผมตัวนี้แม่ท้อง
ครับ
สามหมื่นเจ็ดพัน ประกันท้องนะครับผมกับสติงเล่สองศูนย์หนึ่งนะครับพี่น้องนะครับสาวท้องแรกนะครับเอาต่อไปอันนี้ก็เป็นแม่สาวคือกัน
ครับ
นะครับฮอดปีไปครับตัวนี้
อาจจะปีกว่าแหละครับ
ปีกว่าเนาะ
ครับ
นะครับไผมักแบบบดบดจัดๆครับพี่น้องน้องสาวหน่อยตัวนี้เลยนะครับเอาปลายหูเพียงปากพอดีส่วนสูงมีร้อยสี่สิบบวกนะครับผม
ร้อย ครับ ร้อยสี่สิบสองครับ
เอาร้อยสี่สิบสองเนาะ
ครับ
นะครับผมบ่ทันได้ทับตัวนี้เป็นงัวแม่สาว
ครับ
เปิดไว้หลายปานใดครับแม่สาว
เปิดไว้สองหมื่นเก้าพันครับ
สองหมื่นเก้าได้งัวแม่สาวส่วนสูงอยู่ร้อยสี่สิบขึ้นหมดเด้อครับพี่น้องนะครับผม
มีห้อยบาทเนี่ยด้วยครับบาทรถ
เอานะครับผม นี่ครับ อันนี้คือมองเอ่อเป็นเหมือนแผลนะครับแผลขูดนะครับผมขนถลอกคือซื้อบ่มี
หายแล้วครับ ครับ
บ่ถือว่าเป็นตำหนินะครับผมบ่มีตำหนินะครับแม่นี่ เอานะครับผมผู้สนใจย้ำราคาอีกรอบนึงนะครับแม่สาวเปิดไว้ที่
สองหมื่นเก้าพันบาทครับ
สองหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมเอาต่อไปคู่สุดท้าย
วันนี้ หัวจอยอันนี้เอาขอผู้รับได้แต่มันจอยอีหลีครับ
อ่าเป็นแม่ลูกหัวโล้นเนาะ
ครับ
นะครับกับลูกสาวเพิ่นบ่นี่
ลูก แม่ครับลูกอ่าซีไว้
โอ้ลูกงามตัวพี่น้อง
ลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกนะครับตัวนี้
ลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหก
บอครับแม่เพิ่น
โอ้แม่เป็นลูก ซี วาย
แม่ครับลูกเป็นลูกวิโก้สองล่างครับ
อ่าลูกเป็นลูกวิโก้สองล้านครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวให้เบิ้งรอบๆตัวก่อนเลยครับพี่น้อง
ครับ ตัวนี้ของคนรับได้ได้ครับแพงครับตัวนี้
เอานะครับผมแม่ก็ขาดน้ำเลี้ยงแน่นะครับแต่ว่าเรื่องสายพันธุกรรมนี่คือแม่เป็นลูก ซี วายศูนย์เก้าหกเนาะ
ครับ แม่นครับ
นะครับแม่เป็นลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกส่วนลูกนี่เป็นลูกวิโก้สองล้านมีใบมีหลอดครบ
แม่นครับ
นะครับเป็นลูกแรกคือลูกสอง
แม่ลูกแรกครับ
ลูกแรกนะครับผมเอาแม่หัวโลนเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยครับพี่น้องเอานมแม่มีติงมีตำหนิบ่
บ่มีนะครับ
อ่าบ่มีติงครับพี่น้องเอาซองให้เบิ่งแล้วนะครับซองเบิ่งแล้วบ่มีติงนะครับ
น่าจะมีแต่ลูกแบบน้อยหนึ่งติง
เอา ครับผม เอาแม่ลูกสวยๆใครอยากได้ไปเลี้ยงแบบนี้ฟังราคานะครับน้องบอมเปิดไว้หลายปานใดครับ
เปิด เปิดไว้ หกหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
หกหมื่นกับอีกเจ็ดพันบาทครับพี่น้องนะครับคำนั้นผมเลือกผมก็เลือกคู่นี้ครับพี่น้องเลือด
ครับ
นะครับเลือดแฝงดีนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญอันนี้คือผลงานเจ้าวิโก้สองล้านนะครับ
ครับ
ถือว่าโครงสร้างเนื้อหนังนะครับมานะครับได้แม่มานะครับผมเนื้อ ได้พอครับพี่น้องนะครับผมแล้วก็เรื่องเส้นหลังล่ำยาวดี
ตัวนี้ตอนทองเพิ่นซื้อมาแสนสองนะครับแม่มันตอนทองนะครับมันเป็น
เอา โบดทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ
เป็นเป็นอ่าตัวนี้เป็นวิโก้แยกเพศนะครับเกิดจากวิโก้แยกเพศ
เอา ครับผมเอานะครับผม ไผหาพันธุกรรมดีๆนะครับตัวนี้ขาดน้ำเลี้ยงก็ซื้อได้พี่น้องนะครับแต่ตอนเพิ่นเป็นสาวตอนเพิ่นติดทองกับราคากันซื้อกันเป็นแสนผู้ได้ครับเนาะ
แม่ครับซื้อแสนสองครับวันนี้เจ้าของเพิ่นตายครับ
ครับผม
ลูกสาวเพิ่นบ่เลี้ยงงัวเพิ่นก็เลยขายถิ่ม
อ๋อนะครับผมเอาอันนี้ก็อันนี้เราพูดถึงว่าประวัตินะครับผมสำหรับผู้หลายท่านไว้หูที่ไปที่มานะครับผมกับน้องบอมเพิ่นก็หูรายละเอียดต่างๆสนใจนะครับผมแม่ลูกคู่นี้เปิดไปเจ้าบ่าวครับ
แม่ครับประวัติมาครับมัน แม่ครับงัวน้ำบ้านครับ หกหมื่นห้าพันบาทครับ
หกหมื่นหาต่อรองได้ครับมาเอาครับพี่น้องคู่สุดท้ายนี่ก็ถือว่าที่เด็ดเลยนะครับผมพันธุกรรมชัดเจนประวัติ story ต่างๆหูรายละเอียดต่างๆมาดีน้องบอมเป็นคนนะครับนำเขามาไว้คอกไว้ฟาร์มนะครับผมก็ถือว่าเอกสารครบ สนใจนะครับทุกโตก็มาชมตัวจริงได้บ้านไหนครับน้องบอม
บ้านหนองเจริญครับตำบลแวงนางอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับ ครับผมเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์หกสี่ครับ
ครับ
สามหนึ่งเก้า ห้าสี่สองศูนย์ครับ
ครับผมเอาฝากไว้ที่วุฒิชัยฟาร์มนะครับพี่น้องมาง่ายๆนะครับปักหมุดมาอ่านะครับผมหลังศาลากลางเนาะ
ครับ
นะครับผมกับหลังศาลากลางกับใกล้ๆสนามกีฬากลางนี่แหละพี่น้องนะครับผมเส้นบายพาส จากศาลากลางที่สิออกไปแยกบายพาสไปร้อยเอ็ดครับพี่น้องยุคกึ่งกลางพอดีติดถนนสี่เลนบายพาสนะเลี้ยวเข้ามาร้อยกว่าเมตรนะครับหอดคอกหนองบอมแน่นอนครับพี่น้อง นะครับผมอ่ะสนใจอยากได้ลูกวีโก้สองล้านก็แม่ไปเลี้ยงกระทักมาได้ราคาหกหมื่นกว่าบาทนะครับผมหรือมักแม่สาวนะครับอันนี้เอาไปเลี้ยงครับเอาหรือโตมักแม่สาวที่ติดทองเรียบร้อยนะครับประกันทองให้ก็ต้องสาวน้อยตัวนี้ครับพี่น้องติดทองเรียบร้อยนะครับเป็นสาวทองแรกนะครับราคาว่ากันต่อรองได้ทุกตัวด้วยครับพี่น้องนะครับผมนะครับหรือไผอยากได้แม่ลูก สองหมื่นกว่าบาทครับพี่น้องก็มีนะครับผมเอาคู่นี่ สองหมื่นกว่าบาทเองครับพี่น้องนะครับราคาถือว่าจับต้องได้สำหรับเกษตรกรเฮานะครับผมหรือสองคู่ที่แรกก็ได้มักสองได้สามกับแม่ใหญ่นี่นะครับร้อยห้าสิบแม่ท้องตรวจท้องเรียบร้อยกับลูกสาวครับพี่น้องนะครับสุดคุ้มมื้อนี้ก็ถือว่าเบิ่งกันครบทุกโตชอบตัวไหนทักทายมาได้รถส่งหอดหน้าคอกเนาะน้องบอมเนาะ
ครับ มีรถส่งครับ
เอาสำหรับมื้อนี้ก็จากลาพี่น้องที่คุณน้องบอมไม่หลายนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจนะครับสำหรับ เอฟ ซี วุฒิชัยฟาร์มแล้วก็ลูกข้าวเหนียวอีสานเฮาสำหรับมื้อนี้ก็จากลาไปเสมอครับผมสวัสดีครับ